เมื่อน้องต้นไม้ตัวป่วนอยากหาอะไรสนุกสนุกทำในเวลาว่าง เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่อง I am Groot ถ้าพร้อมแล้วลุย ในยานอวกาศที่ทุกคนเห็นอยู่คือกรูทเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นไม้ทั้งร่าง น้องเกิดที่ดาว Planet X ครับ ซึ่งที่นั่นมีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่คือ เผ่าพันธุ์ต้นไม้ แต่น้องมาโตที่ยานลำนี้ได้ยังไงพี่สล็อตก็ยังไม่รู้นะ สงสัยจะถูกใครบางคนเก็บเอามาเลี้ยง กรูทถูกเอามาดูแลอย่างดี ป้อนข้าวป้อนน้ำ แถมมีขนมให้กินอีกต่างหาก <laughs> เลี้ยงง่ายจังวะ แต่แล้วได้มีต้นไม้ต้นใหม่เข้ามาแทนที่ โอ้โห ดูดีกว่ากันเยอะเลย กรูทเห็นแบบนั้นโมโหขึ้นมาทันที เพราะไอ้ต้นไม้ต้นนี้มันแย่งทุกอย่างไปจากน้องทั้งหมด น้องเลยหาทางกำจัดไอ้ต้นไม้ต้นนี้ทิ้งไปซะ ดูเหมือนจะเจ็บตัวเองเสียเปล่าๆ กรูทไม่ยอมแพ้ ขอลองกับมันอีกสักทีเถอะวะ มันจะขนาดไหนกันเชียว วานแล้วก็ปล่อยหมัดยางยืดไปจัดการมันซะเลย แต่มันก็เหมือนเดิม ไม่ว่าจะลองกี่วิธี กรูทผู้น่ารักของเรา ก็เอาชนะไอ้ต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้สักทาง ต่อยจนเจ็บมือ <laughs> น่าสงสารนะ ยังไงก็ไม่ยอม นี่นะ <laughs> อ้าวเฮ้ย พังหมดเยอะเฮ้ย กรูทตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองได้ออกจากกระถางต้นไม้เป็นครั้งแรก ตอนแรกมันก็เก๊ๆกังๆ พอเดินคล่องเท่านั้นแหละสนุกใหญ่เลย แถมยังสะใจที่เอาชนะไอ้ต้นไม้นั้นได้ซะด้วย แต่น้องใจดี เก็บเอาต้นไม้มาเลี้ยง เราเผ่าพันธุ์เดียวกัน เดี๋ยวพี่จะดูแลเองนะ แบ่งหนมให้ด้วย อีอีหลังจากออกมาจากกระถางต้นไม้ได้แล้ว มันก็ต้องทำความสะอาดร่างกายกันซะหน่อย โอ้โหยจุ่มแล้วมันสดชื่น งั้นลงไปทั้งตัวเลยแล้วกัน สบายตัวสุดๆ ด้วยความที่น้องเป็นเด็กก็เล่นตามประสาไปเรื่อย ลองเอาโคลนมาทาตัว โอ้โห มีม้าตาด้วยเว้ย เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง กรูตื่นขึ้นมาถึงกับตกใจสุดขีด ว้าย นี่กูแปลงร่างเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไหนลองส่องกระจกดูซิ เข้าท่าดีแฮะ เท่ดี เจ้าเด็กจอมซนของเราเลยหาอะไรสนุกสนุกทำเพิ่ม เอาโคลนมาทาตัว รอให้ต้นไม้มันงอกขึ้นมา เสร็จแล้วก็แปลงร่างตัวเองเป็นเหล่าผู้พิทักษ์ อันนู้นก็เท่ อันนี้ก็ดี แต่อันนี้เลิศสแมนแตนที่สุด อุ๊ยตายตาย สวยจังนะหลอน ไอ้นกแถวนั้นเห็นแล้วรำคาญลูกตาจริงๆ นี่แน่ มึงพูดอะไรนักหนา I am กง I am Groot อยู่นั่นแหละ เจ้าเด็กจอมซนกลับมาที่บ่อน้ำแต่มันเล่นไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะสิ <laughs> ก็น้องอยากเล่นนะ ไอ้นกตัวนั้นก็หัวเราะเยาะเย้ย <laughs> สมน้ำหน้ามันกรูดของเราก็เลยนั่นแหละครับจับมันมาถอนขนแม่มซะเลย <laughs> ถึงเวลากลางคืนได้เวลาพักผ่อนของน้องแต่มันดันมีเสียงที่ชวนขนหัวลุกดังไปทั่วทั้งยานน้องเลยเดินออกมาดูหาต้นตอของเสียงว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ใจกล้าจริงๆเว้ยมีนาฬิกาไฟฉายด้วยธรรมดาซะที่ไหนกรูเดินออกไปสำรวจรอบๆและเห็นว่ามีแคปซูลบางอย่างหล่นแตกอยู่ที่พื้นแถมยังมีรอยหยดเต็มไปหมดนี่แหละมันอาจเป็นต้นตอของเสียงก็ได้ทุกคนน้องส่องไฟฉายเดินไปตามทางเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่เจอไอ้ตัวการคิดว่ามันอยู่ในโถอี้แต่ก็ยังไม่เจอแล้วมันอยู่ไหนกันแน่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่เป็นไร ขอขี้ก่อนแล้วกันกำลังปวดเลย <laughs> พอออกมาจากห้องน้ำหายังไงมันก็หาไม่เจออ่ะนั่นไงอะไรแวบๆอยู่ๆไฟฉายดันดับขึ้นมาเฉยเลยหรือว่ามันจะเป็นผีวะทุกคนกรูดไม่ยอมยังไงก็ต้องหาให้เจอเสียงมันอยู่แถวๆนี้แหละทันใดนั่นเองไอสารเคมีที่หล่นแตกจากแคปซูลรวมกันจนเป็นร่างโคลนนิ่งของเจ้ากรูดอีกตัวบันเทิงละสิแถมมันยังพูด I am Groot ได้เหมือนกันเป๊ะๆถ้างั้นต้องใช้วิธีนี้แหละเต้นแข่งกันซะเลยเอาเว้ยแน่จริงก็โชว์ฝีมือกันหน่อยเยอะเยอะเยะเยะเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังดูเหมือนไอ้ตัวปลอมจะไม่ธรรมดาแม่มแปลงร่างได้ซะด้วยแถมยังพูดภาษาคนได้อีกต่างหากกรูดถึงกับงงโอ้โหยมันทำได้ไงวะเนี่ยไม่ได้การละงานนี้ต้องกำจัดมันทิ้งบ๊ายบายไปเต้นนอกโลกใส่น้องเยอะเยอะเยะเยะในวันต่อมาเจ้าเด็กจอมซนหาอะไรสนุกสนุกทำแงบเขาให้ขอหน่อยนะ เอานี่ไปด้วยดีกว่ากรูดรวบรวมทุกอย่างที่หาได้บนยานโอ้โห จะเอาไปทำอะไรเยอะแยะเนี่ยเมื่อได้ทุกอย่างที่ต้องการน้องก็ละเลงทุกอย่างลงบนกระดาษใส่นู่นใส่นี่ลงไปดูแล้วมันต้องเป็นจินตนาการที่ล้ำเลิศแน่ๆแม่งมีทั้งพ่นไฟระเบิดยานเพื่อเอากากเพชรจะสุดไปไหนครับพี่แต่ทำพังแล้วมันก็ต้องซ่อมกลับให้เหมือนเดิมด้วยนะกรูดจัดการซ่อมกลับให้เหมือนเดิมเรียบร้อยร็อกเก็ตเดินมาเจอถึงกับตกใจกรูดนี่นายทำอะไรลงไปเนี่ยยานพังหมดเลย น้องทำหน้ารู้สึกผิดหนูพยายามจะซ่อมให้มันกลับมาเหมือนเดิมอยู่นะพร้อมกับเอากระดาษที่ตัวเองสร้างสรรค์จินตนาการทั้งหมดลงไปให้ดูไหนดูซิโอ้โห น่ารักดีแฮะนี่น้องวาดตัวเองกับเหล่าผู้พิทักษ์ไว้ในนั้นนี่ร็อกเก็ตเห็นแบบนั้นถึงกับโกรธไม่ลงเดี๋ยวฉันจะไปใส่กรอบตั้งโชว์ไว้บนหลังตู้เย็นให้นายแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันหางกูนี่หว่าเฮ้ยมานี่เลยงานนี้สงสัยต้องโดนจับมาตีก้นแล้วแหละวันต่อมาเหล่าผู้พิทักษ์ได้นำยานลงจอดสำรวจบนดาวเคราะห์ดวงหนึ่งกรูดหาอะไรเล่นรอพี่ๆตามประสาเด็กกำลังซนเหมือนเดิมน้องลองเอาไม้มาต่อกันสร้างเป็นบ้านหลังเล็กๆผ่านไป5 นาทีเฮ้ยเป็นบ้านจริงๆด้วยเก่งไม่เบานะเนี่ยอยู่ๆมีนกตัวแสบจะเข้ามายึดบ้านไปหน้าตาเฉยกรูดหาทางไล่ให้มันหนีไปแต่มันตัวใหญ่กว่านี้สิครับเฮ้ยยอมมันก็ได้วะแค่เสี้ยววินาทีไอ้นกตัวแสบก็โดนนกอีกตัวบินโฉบลงมากินซะงั้นฮืออุตส่าห์สร้างมาตั้งนานพังหมดเย้ย กรูดลองยกหินที่วางอยู่ข้างๆขึ้นมาดูและได้พบกับน้องตัวจิ๋วสุดน่ารักงุ้ยมันน่าหยิกแก้มจริงๆนะทุกคนเจ้าเด็กจอมซนรู้ว่านี่ล่ะที่เราจะเอาชนะได้กรูดของเราเลยจัดการพังบ้านน้องตัวจิ๋วซะเลยยังไม่สะใจขออีกหน่อยละกันเจ้ากรูดหัวเราะชอบใจสุดๆพวกน้องตัวจิ๋วไม่ยอมปล่อยกองกำลังสุดโหดออกมาโจมตีนี่แน่อยู่ดีๆไม่ชอบชอบมาแกล้งคนอื่นดีนักมันต้องเจอแบบนี้ระหว่างนั้นเองใบไม้ที่อยู่บนตัวเจ้าเด็กจอมซนหล่นลงไปในบ้านของน้องตัวจิ๋วทำให้น้องดีใจกันสุดๆมีอาหารให้กินแล้วเว้ยงาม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 รีบเอาเข้าปากกันใหญ่เลยกรูได้ยินเสียงดีใจของพวกตัวจิ๋วเลยรีบวิ่งไปเก็บใบไม้กะจะมาขอโทษแต่มันวิ่งเพลินไปหน่อยแล้วมันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับเละเลยอุ๊ยเพ่นดีกว่า <laughs> จบกันไปแล้วนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ